สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 6 มกราคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 5 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 4 ไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะ 5 นะครับผม 25 ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็มาในชุดเบิ้ล 88 ในรอบ VIP ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 6 แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ 0 นะครับผม แล้วก็ 1 0 จะมี 02 04 ขอโทษเป็น 0 กับ 3 นะครับผม 05 07 แล้วก็ 09 นะครับผม สำหรับ 3 จะมี 30 32 34 35 แล้วก็ 37 นะครับผม สำหรับเบิ้ล 00 11 22 33 แล้วก็ 55 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 802 304 132 แล้วก็ 435 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ